สวัสดีค่ะ วันนี้ก็พบกับช่อง เดอะ ฟูจิ channel นะคะ วันนี้พบกับน้องฟูจิอีกแล้ว วันนี้น้องฟูจิก็จะมาแนะนำบอนดำสตูลนะคะ เมื่อในคลิปที่แล้วน้องฟูจิก็ได้แนะนำบอนดำสตูลสายพันธุ์หนึ่งไปแล้วนะคะ ทุกคนสามารถเข้าไปดูกันได้นะคะ และในคลิปนี้น้องฟูจิก็จะมาแนะนำบอนดำสตูลอีกสายพันธุ์หนึ่งที่สวยไม่แพ้กันเลยค่ะและจะให้ดูความแตกต่างของบอนดำสตูลสองสายพันธุ์นี้นะคะ และจะให้ทุกคนได้ซื้อกันถูกนะคะ ว่าจะซื้อแบบไหน เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ นี่คือบอนดำสตูลสายพันธุ์แรกนะคะ ที่น้องฟูจิได้แนะนำไปในคลิปที่แล้ว ทุกคนสามารถเข้าไปดูกันได้เลยค่ะ นี่คือบอนดำสตูลสายพันธุ์ที่สองนะคะ ที่น้องฟูจิจะมาแนะนำลักษณะใบก็จะเป็นสีเขียวเข้มนะคะ มีสีเขียวอ่อนด้วยค่ะ เป็นลายที่สวยมากเลยค่ะ และจะมีเส้นกระดูกเป็นสีขาวๆเขียวๆนิดหน่อยนะคะ และจะมีใบอ่อนเป็นสีเขียวมันค่ะ มีเส้นเป็นสีขาวนะคะและบอนดำสตูลที่เป็นที่มันแก่แล้วนะคะ ก็จะเป็นสีเขียวเข้มค่ะ และมีเส้นกระดูกเป็นสีขาวเหมือนกันค่ะ และด้านหลังนะคะก็จะเป็นสีม่วงๆค่ะลักษณะก้านนะคะก็จะมีสีชมพูบ้าง สีน้ำตาลบ้าง บางต้นก็จะเป็นสีเขียวปะปนกันไปนะคะ แล้วแต่ความอ่อนความแก่ของแต่ละต้นค่ะ และจะมีเง่าเป็นหัวเหมือนบอนดำสตูลทั่วไปนะคะเดี๋ยวเรามาดูลักษณะความแตกต่างของสองสายพันธุ์นี้กันเลยค่ะ นี่คือสายพันธุ์แรกนะคะ ก็จะมีสีเขียวเข้มค่ะ และสายพันธุ์ที่สองก็จะเป็นสีเขียวอ่อนนะคะ สวยงามมากเลยค่ะ และด้านหลังใบนะคะ ก็จะเป็นสีคล้ายๆกันค่ะ ดูสิคะทุกคนสวยงามมากเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาดูลักษณะก้านของบอนดำสตูลสองสายพันธุ์นี้กันเลยค่ะ นี่คือบอนดำสตูลแรกนะคะ ก็จะมีก้านเป็นสีเข้มๆหน่อยค่ะ และบอนดำสตูลสายพันธุ์ที่สองนะคะ ก็จะมีก้านสีอ่อนกว่าบอนดำสตูลสายพันธุ์แรกค่ะ และจะมีเง่าเป็นหัวเหมือนกันค่ะ ดอกของทั้งสองสายพันธุ์นี้นะคะ ก็จะเหมือนเหมือนกันค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับวันนี้ ที่น้องฟูจิพามาดูความแตกต่างของบอนดำสตูลสองสายพันธุ์นี้ ใครมีข้อสงสัยก็สามารถคอมเมนต์กันมาได้นะคะ สำหรับคลิปนี้น้องฟูจิก็ขอตัวลาไปก่อนสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย